สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนน้องสุบอนนะพี่น้องเด้อ มากินขนมจีนน้ำยาปลาคอนำแพรวาอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า แพรวา หิวแฮงจ้ะเบิ่งแน่ถ้วยพี่น้องจ๋าว่ามันสวดส่ำใดอะ เบิ่งถ้วยว่ามันสวดส่ำใด จะบ่ได้หางแกตั้งกล้องกินได้แล้วค่ะเนาะแต่แพรวาบ่เห็นปากคือเก่าจ้ะพี่น้องจ๋า ตั้งกล้องกินเลยค่ะแป๊บนึงนะคะ แพรวาบ่เห็นปากคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีพี่น้องบ่สุผู้คนน้องสุบอนอีกรอบเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ มาค่ะ มางัดขนมจีนนำแพรวาพี่น้องจ๋างัดข้าวปุ้นนำแพรวาน้ำยาปลาคอใหญ่มาฮอดแล้วคือเก่าพี่น้องจ๋า อันนี้แพรวาซื้อเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ซื้อเพิ่นมาจ้ะ ถ้วยละ40 บาทค่ะ ถ้วยใหญ่ๆนี่40 บาทค่ะ ยาล้นๆนี่จ้ะมาค่ะจวดกันเด้อ สุดยอดพี่น้องจ๋าแซ่บ ลงมือเด้อ บ่ต้องเห็นปากแพรวา กินเหี่ยวเนาะ มันแต่เฮ็ดคลิปหนูก็จี๊ดจี๊ดจี๊ดอะ นี่บอกผักเนาะ ผักก็สิมี กระดำปีซอยแล้วก็ถั่วแล้วก็เมี่ยน ผักเกษตรหรือว่าหมากกระถินอ่อนเนาะค่ะเนาะ มาค่ะคำใหญ่ๆโปมๆเลยจ้ะ หิวแห้งขนาดเลย กินสั่งกันเป็นโตนะคือ เขานี่ต้มจืดไหน ตัวซื้อมาใช่ไหม ต่อพี่น้องจ๋าเมื่อกี้หาเขาไว้พ่อใหญ่ จวดก็อีกก็
โอ้ย
เรามาเพื่อบ้านกินเบิดไหม ทราบไหมเนาะมาดูดน้ำกันพี่น้องจ๋า มาดูมาให้ว่าจะกินเบิดบ่ ยากที่สุดยอดเด้อ
เออ มันเดือดสิ วิ่ง เฮ้ยกินไม่ได้
ฮ้อนครับพี่น้อง เมื่อคืนฝนตก นอนฟังเสียงอึ่ง ฟังเสียงอึ่ง ฟังเสียงกบเนาะ เที่ยงคืนตี 1 แพรวาเคี้ยวบ่สุภาพ ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆ เด้อ พอดีมีน้องคนหนึ่งมาคอมเมนต์ใต้คลิปนะ แพรวากินก๋วยเตี๋ยว เคี้ยวไม่สุภาพว่าซั่นว่า แต่กินจั่งใดเนาะพี่น้อง ยังสุภาพนะ อุตส่าห์กินหม้อเห็ดนางหนาเลยนี่ อันนั้นก็กินหม้อเห็ดนางหนาให้กันเด้ มันก็เป็นบ่เคี้ยวไม่สุภาพฮะ เล็กน้อยหรอกพี่น้อง บ่ได้ว่าเพิ่นดอกพี่น้องจ๋า บางเทื่อแพรก็กินบ่สุภาพคือว่าดีล่ะ แพรวากินบ่สุภาพคือดีล่ะพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆ เด้อ ให้เขามาเป็นกำลังใจให้ สิเว้าให้ฟังเด้อพี่น้องเด้อ ว่ามันหยังคือจั่งกินบ่เบิดจักเทื่อ พี่น้องสิเว้าให้ฟังเด้อ ตั้งแต่แปลว่าไปฉีดวัคซีนเข็ม 3 มาเนี่ย กินข้าวบ่ได้พี่น้องเอ้ย ขนาดกินโจ๊กหน่อยเดียวยังบ่หมดน่ะ จนพ่อใหญ่ว่าเป็นหยังยายจะคือเป็นจั่งซั้น มันบ่แบบว่าหิวอยู่พี่น้อง แต่ว่าไปกินน่ะมันกินบ่ได้นั่นน่ะ อยากอิหยังก็ซื้อเบิด แต่ว่ามันกินแล้วมันกินได้ส่ำนั้นน่ะ มันแบบมันคุมหิวติหรือจั่งใด แต่ว่าขนมจีนเนี่ย สู้ตาย แต่ว่าก็สิบ่เบิดดอกเบิ่งแล้ว สถานการณ์ กระดูกหมูหั่นไว้จัง คนหาเขากระดูกหมู
ไม่เห็นเนาะ
อร่อยไหม
อืม จะเอามาทำไมวะ กินอิ่ม
เอากินแล้ว
มันมีกระดูกมันมีใจกินก่อน
อันนี้ซื้อเขากระดูกหมูขอใจต่างหากเลยกินไว้เลยนี่
มันเห็น
นี่หั่นดิ
แล้วที่มีจักสอง
อะไร
ที่ไปแล้ว
เกิดมาอะไรน่ะ เกิดหมูสับนี่ไง
ตัว เอ้ยเป็นไปได้ที่ เดี๋ยวขอหูให้มันเยอะ
เขาเลย
เขาแข็งหมดแล้วนะเจ้าหูคือ
นั่นที่หนึ่งเว้ย มันก็จะบอกกันนะคำมันบอกแหละ
อันนี้ก็เจียวไว้ชาวแล้วเดี๋ยวที่ตั้งเอาไว้ ไปไม้ชาวเราชาวมัน
ตามใจเจ้า
อันนี้หนามือไว้ตอนเช้า
พ่อเธอเฮ็ดคลิปอยู่
มันก็โอ้ย
แซ่บครับพี่น้องจ๋า เดี๋ยวนิดหน่อย จากพี่น้องจ๋า คลิปนี้ก็มียังไงเด้อพี่น้องเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจากพี่น้องจ๋าเพื่อจะบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปมาจะได้มากินผ้าเนาะน้องเดี๋ยวเบิ่งคลิปไปว่าเขาคงจะได้รู้เรื่องก่อนน่าจะเจ็บไปไก่มึงแส่ได้ได้จากพี่น้องจ๋าไปว่าจะพาไปเบิ่งหมอน้ำซุปไปว่าจ้ะพี่น้องจ๋า หมอน้ำซุปจ้ะ หม้อน้ำซุปสิเฮ็ดต้มเลือดหมูให้พ่อใหญ่กิน มีใส่ มีหัวใจจ้ะ ก็มีอัน ไข่ดังเพิ่นเนาะ ได้ล่ะ สีดำๆพี่น้องจ๋าหน่วยหนึ่ง เดี๋ยวใส่สับหาบ่เห็นสับ แต่คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้พี่น้องจ๋า ให้พี่น้องรำคาญนะพี่น้องเนาะ น่ากินไหมคะ น้ำใสจงลงอยู่ เน็ตอะ นี่พี่น้องจ๋า ไข่ดังเพิ่นจ้ะ หัวใจเพิ่น คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้จ้ะพี่น้องจ๋า บ๊ายบาย จุ๊บๆ